สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เสนอเมนู แกงอ่อมเนื้อ ใส่คะน้าเม็กซิโก คุณทองคำเขาแนะนำมานะครับ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ครับเข้ามาซูมเลย ก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักกับคะน้าเม็กซิโกก่อนนะครับหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักไชยาเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับเนี่ยผักเนี่ย ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ผมก็จะมาหั่นแบบนี้นะฮะ เลือกเอาใบอ่อนๆแล้วก็หั่นนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีผัก ชีลาวบ้านเรานี่แหละครับ กวางตุ้ง มะเขือเปราะหั่นนะครับ เนื้อ400 กรัมนะครับหั่นชิ้นพอคำนะครับก็จะมีส่วนของเครื่องในด้วยนะครับตับด้วย นี่คือส่วนของพริกแกงนะครับ พริกแห้งประมาณ10 เม็ดนะฮะ ผมใส่พริกเหลืองลงไปด้วยนะครับ จะได้มีสีสันนะครับ หอมแดง ข่าตะไคร้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปโขลกนะครับ ผงปรุงรส1 ช้อนชา ซุปก้อนเป็นซุปหมูนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะฮะเนี่ยข้าวคั่วนะครับเนี่ยคั่วเองนะครับ คั่วเองนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับมันจะหอมนะครับ นี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับน้ำปลา พระเอกของงาน น้ำปลาร้านี่แหละครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลยนะครับ พริกแห้ง10 เม็ดนี้ใส่ไปเลย พริกเหลือง2 เม็ดครับเพิ่มสีสันนะครับ ตะไคร้หั่นนะฮะ2 ต้น หอมแดงประมาณ5 หัวนะฮะ แล้วก็ข่านะครับ ใส่เกลือลงมานิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้ตำง่าย ตำ โอ้โห เสียงตำนี่ฟ้าจะถล่มเลยนะครับเนี่ย ตำหยาบๆก็พอนะครับเสร็จแล้วนะครับ เปิดไฟแล้ว ตามด้วยกระทะเทวดา นี่นะครับ พริกแกงที่ผมโขลกไว้เมื่อกี้นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสีสันนี่สวยงามมากเลยนะครับ ผัดเลยนะฮะ ผัดให้หอมเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ผัดพริกแกง หอมแล้ว เนื้อหั่นไว้นะครับใส่เลยลงมาผัดด้วยกันเลยนะครับโอ้โห กลิ่นนี้หอมเลยนะครับ โอ้โห กลิ่นนี้หอมออกเลยนะครับเนี่ย ต่อไปก็เติมน้ำเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลย เติมน้ำ น้ำอยู่ไหน เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวผมมาปรุงเครื่องกันครับ โอ้โหกลิ่นนี้มาเลยนะครับเนี่ย โอ้เนื้อนี่เวลาสุกแล้วนี่จะหดตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมจะปรุงรสเลยนะครับ ข้าวคั่ว ใส่1ช้อนก่อนนะครับข้าวคั่วนี้จะทำให้หอมนะครับ แล้วน้ำก็จะข้นนะครับน่าทาน ผงปรุงรสอ้าว ไม่ลงซะงั้น ซุปก้อน ใส่ไปเลยไม่อร่อยให้มันรู้ไป ปลาร้าน้ำปลาร้านะครับ สำเร็จรูปนะครับผมใส่ไม่เยอะนะฮะ ทัพพีเล็กๆนะครับ น้ำปลายังไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวต้องไปชิมดูก่อนครับเดี๋ยวงั้นเค็มนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมถึงจะใส่ผักนะครับให้เนื้อ สุกกว่านี้ก่อนครับ โอ้โห เนื้อนี่หอมมากเลยนะครับแล้วก็ สุกแล้วนะครับน่าทานมากเลยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ผักเลย นี่ คะน้าเม็กซิโกก่อนเพื่อนเลยพระเอกของงาน ผักชีลาว ใส่อย่างนี้เลยนะครับ กวางตุ้งนะครับ มีดอกด้วยนะครับกวางตุ้ง หอมมากเลย มะเขือเปราะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาชิมรสชาติอีกทีนึงนะครับ มะเขือนี่สุกแล้วนะครับนะฮะมะเขือนี่จะสุกยากกว่าเพื่อนนะครับ เนื้อก็สุกแล้วมะเขือก็สุกแล้ว ต่อไปผมจะชิมรสชาตินะครับ ต่อไปผมจะชิมรสชาติดูก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจ
เป็นไงบ้างคะเชฟ
แซ่บ รสชาติได้แล้วนะครับนะฮะกลมกล่อมดีนะครับ หอมกลิ่นปลาร้าด้วยข้าวคั่วด้วย น้ำปลาไม่ต้องเติมแล้วนะครับเดี๋ยวเค็มมาซูมพี่หนู โอ้โหเป็นไงครับน่าทานไหมครับ อ่อมเนื้อนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ